แจกเซลเพจกิฟฟารีนฟรี สวัสดีสมาชิกกิฟฟารีนและผู้ที่กำลังสนใจจะสมัครเป็นสมาชิกกิฟฟารีน หลายคนอาจกำลังคิดว่าจะเริ่มต้นขายสินค้ากิฟฟารีนผ่านช่องทางออนไลน์อย่างไรดี หลายๆ คนไปเริ่มต้นที่การสร้าง Facebook Page บางคนไปเริ่มที่ TikTok หรือ YouTube แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ และก็คงมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย คงเพราะคิดไม่ออกใช่ไหมครับว่าจะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้ทาง mepage ระบบสร้างเว็บเพจเซลเพจอัจฉริยะ เราเห็นถึงปัญหาดังกล่าว และอยากช่วยทุกท่านให้ประสบความสำเร็จ เราจึงได้สร้างเทมเพลตหรือแม่แบบหน้าเว็บให้คัดลอกไปใช้กันแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย จริงอยู่ว่าแพลตฟอร์มสร้างเว็บเพจมีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ mepage เราสร้างเทมเพลตให้กับสินค้ากิฟฟารีนโดยตรงเลยทำให้พี่ๆสมาชิกกิฟฟารีนคัดลอกไปใช้ได้เลย เพียงแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อย สรุปแล้วใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีก็เสร็จแล้ว พร้อมขายได้แล้วครับ ผมขอนำทุกท่านไปชมตัวอย่างหน้าเว็บที่ทางเราได้สร้างไว้ให้ดูกันครับ โดยผมขอเริ่มจากหน้าหลักหรือโฮมเพจกันก่อน เพราะจะเป็นหน้าเว็บที่เอาไว้ใส่ในนามบัตรหรือโบรชัวร์ เพราะหน้านี้จะเชื่อมโยงกับทุกๆสินค้าที่พี่ๆขายเลย หน้านี้จะเป็นหน้าหลักของพี่ๆนะครับ วัตถุประสงค์คือจะบอกว่าเราคือศูนย์จำหน่ายและสมัครสมาชิกกิฟฟารีน มีข้อมูลอย่างครบถ้วนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความมั่นใจของลูกค้า หรือผู้ที่สนใจจะสมัครสมาชิกนะครับ ในหน้าเว็บนี้จะมีส่วนที่เชื่อมโยงไปยังผลิตภัณฑ์ของเราด้วย ซึ่งทางเราได้สร้างหน้าเซลเพจเฉพาะสินค้าตัวนั้นๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว และอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะเพิ่มสินค้าใหม่เข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้พี่ๆ ได้คัดลอกไปใช้เพิ่มเติมได้ภายหลัง เดี๋ยวในส่วนของสินค้าผมจะย้อนกลับมารีวิวอีกครั้งนะครับ ต่อมาในส่วนของสมัครสมาชิก ทางเราได้ใส่คลิปวิดีโอเพื่อให้ข้อมูลสำหรับผู้สนใจได้รู้จักบริษัทในแง่มุมต่างๆ รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นจากปากผู้บริหาร เพื่อการรับรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน ซึ่งในส่วนท้ายผู้สนใจสามารถคลิกเพื่อติดต่อพี่ๆ โดยจะลิงก์กับ Line ของพี่ๆ เลย เพื่อจะได้พูดคุยและนัดหมายสมัครต่อไป และส่วนสุดท้ายของหน้านี้คือ ติดต่อ ในส่วนนี้ลูกค้าหรือผู้สนใจสามารถคลิกเพื่อติดต่อพี่ๆ ได้ โดยจะแสดงรูปของพี่ๆ พร้อมกับช่องทางการติดต่อของพี่ๆ นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ mepage ก็คือระบบ เอ ไอ Chatbot ซึ่งเราได้สร้างฐานข้อมูลความรู้ให้กับ เอ ไอ ได้ศึกษาเกี่ยวกับบริษัท และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถตอบคำถามจากลูกค้าหรือผู้สนใจสมัครได้ โดยในหน้านี้ เอ ไอ จะถูกกำหนดบทบาทให้เป็นผู้แนะนำธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนโดยเฉพาะ ทำให้พี่ๆ จะมีผู้ช่วยแชททำงานแทนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าเซลเพจสินค้ากันต่อเลยนะครับ ทาง mepage ได้คัดเลือกสินค้าขายดีมีกระแสของกิฟฟารีนมาทำเซลเพจอยู่หลายตัวเลย และจะมีการเพิ่มเซลเพจใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ โดยเราจะมีมาตรฐานเซลเพจที่ทุกๆ สินค้าจะต้องมีประกอบด้วย หนึ่ง. ข้อมูลสินค้า ส่วนนี้จะมีทั้งคลิปวิดีโอ รูปภาพและข้อมูลต่างๆ ของสินค้า ส่วนนี้จะเป็นตัวเปิดการขาย จะมีการบอกถึงปัญหาของลูกค้า และสินค้าของเราจะช่วยเขาได้อย่างไร สอง. รีวิว ส่วนนี้ก็สำคัญไม่น้อยเลยครับ เพราะเป็นส่วนช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วขึ้น ส่วนนี้พี่ๆไม่ต้องทำเองเลย มีเพจจัดไว้ให้แล้ว สาม. สั่งซื้อ ส่วนนี้ถือเป็นเป้าหมายของเซลเพจเลยครับ มันคือพื้นที่ขายของอย่างแท้จริง เมื่อลูกค้าได้รับข้อมูลจนพอใจและต้องการซื้อแล้ว เขาสามารถทำรายการสั่งซื้อได้เลยในหน้าเซลเพจ โดยพี่ๆสามารถกำหนดวิธีชำระเงินได้ด้วยว่าจะเอาเก็บเงินปลายทางด้วยหรือเปล่า และสามารถกำหนดเงื่อนไขค่าจัดส่งได้ โดยมีเพจได้ทำคลิปสอนการตั้งค่าไว้แล้ว จากการวิจัยพบว่าการลดขั้นตอนการซื้อให้สั้นลง จะช่วยเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น นี่คือเหตุผลที่เรานำส่วนสั่งซื้อมาไว้ในหน้าเซลเพจซะเลย และขั้นตอนสั่งซื้อก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เมนูต่อมาคือสอบถาม ในเมนูนี้ลูกค้าสามารถกดเพื่อไปยัง Line ของพี่ๆได้เลยสำหรับการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมใด ๆทำให้พี่ๆไม่พลาดโอกาสในการขาย และส่วนสำคัญใหม่ล่าสุดในหน้านี้ก็คือ เอ ไอ Chatbot ซึ่งจะช่วยพี่ๆตอบคำถามได้อย่างชาญฉลาด และมีทักษะในการปิดการขายขั้นเทพทำงานแบบไม่หลับนอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยพี่ๆสามารถปรับปรุงแก้ไขฐานความรู้ เอ ไอ ได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้น้อง เอ ไอ ของเราฉลาดล้ำขึ้นไปอีกตามที่พี่ๆต้องการเลยครับ ตอนนี้พี่ๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าวิธีคัดลอกเซลเพจไปใช้งานทำกันอย่างไร มารับชมกันเลย เริ่มจากเข้าเว็บ mepage dot net แล้วคลิกที่เข้าสู่ระบบ แล้วล็อกอินให้เรียบร้อย แนะนำว่าเข้าระบบด้วย Google จะง่ายมาก แค่คลิกเดียวก็เข้าได้แล้ว เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วให้คลิกที่รับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรี เสร็จแล้วก็ไปที่เมนู Profile เพื่ออัปเดตข้อมูลส่วนตัวและกรอกข้อมูลที่จำเป็นนะครับ
หลังจากนั้นไปที่เมนู มีทีม มองหาชื่อทีมกิฟฟารีน by MePage แล้วคลิก View Team Library ต่อมาไปที่เพจแรกที่ชื่อว่า จี เอฟ อาร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กิฟฟารีนหน้าหลัก แล้วกด Duplicate เปลี่ยนชื่อเพจและ Permalink ให้เป็นของเราแล้วกด Publish ตอนนี้เราได้สร้างหน้าหลักกิฟฟารีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปชมกันหน่อย จะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีเซลเพจสินค้า ว่าแล้วเราก็ไปคัดลอกเซลเพจสินค้ากันต่อเลย กลับไปที่เมนูมีทีม แล้วเข้าไปที่ Giffarine by MePage เหมือนเดิม ผมขอสร้างเซลเพจ Giffarine Probiotic สิบ Plus ต่อเลยละกัน กดไปที่ Duplicate เปลี่ยนชื่อเพจและ Permalink ให้เป็นของเรา แล้วกด Publish แค่นี้เราก็สร้างเซลเพจสินค้าตัวแรกเสร็จแล้ว ไปชมผลงานกันเลย ง่ายไหมล่ะครับ แค่ไม่กี่นาทีเราก็สร้างเสร็จไปแล้วสองหน้า เดี๋ยวผมจะทำให้ครบทุกตัวเลย เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราได้สร้างเซลเพจขายกิฟฟารีนครบทุกหน้าแล้ว หลังจากนี้ก็นำลิงก์ไปโพสต์โปรโมทหรือยิงแอดได้ตามใจพี่ๆเลยครับ ถ้าพี่ๆมีข้อสงสัย สามารถทัก Line มาได้ที่ mepage หรือคลิกไปที่ mepage dot net ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ mepage รบกวนพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ